สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสี่สาวสุดปัง วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวช็อกโกแลต Ferrero นะคะ นี่นะคะก็จะมีข้างในเนี่ยก็จะมีเป็น 24 ลูกนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง
กล่องละ 450 บาทนะคะ
ใช่กล่องละ 450 บาทเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคน นี่นะคะนะแม่บอก
อันนี้เก็บไว้
อันนี้ใช่ แล้วก็จะรีวิวนี่แกะกันก่อนเลย
ตัดนะ
นี่นะคะแกะไป
อ๋อสกายปิดเหรอ
ใช่เธอแกะผิด
ไม่บอกผิดก็ได้
เออท่านแกะถูกโอ้โหสองชั้นเลยนะ
อะไรแกต้องแกะแบบนี้ด้วยผมหัว
ใช่แกะแบบนี้เลย
ทำมันเยอะจังเย็นอะมีสองชั้นนะคะทุกคนหนึ่งสอง
เทน
อย่ามาติดกล่องหนึ่งค่ะก็
นี่นะคะก็จะมาแกะกันเลย
ว้าวนี่แค่กล่องเช็ดกล่อง
กินมากเลยอ่ะ
นี่นะคะเยอะมากๆเลยนะคะ
อย่างนี้ นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นช็อกโกแลต
ลูกกลมๆแบบนี้เลย
อย่างนี้ มาเดี๋ยวเราก็จะมาชิมให้ทุกคนดูกันนะคะ
ยกให้เลยคนเดียวเท่านั้นแหละ
อร่อย
อร่อยนะคะทุกคนค่ะ ก็มีถั่วด้วย อร่อยนะ
อร่อยมาก
แล้วให้เยอะมากเลยนะคะคุณ
ๆมีเยอะมากๆขึ้นทุกคนรสชาติเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้นมาก แล้วเขาก็จะมีข้างในอีก
มีช็อกโกแลตข้างในอีก
แล้วก็มีถั่วตรงกลางข้างในอีกนะคะทุกคน อร่อยมาก จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เรารีวิวหรือว่าทำอะไร หรือว่าคลิป vlog หนึ่งวันก็คอมเมนต์ได้ล่างในช่องได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสี่สาวสุดปังด้วยนะ